ข่าวใหญ่ในวงการฟุตบอลโลกนะครับ มาริโอ ซากัลโล สิ้นลมในวัย เก้าสิบสอง ปี นี่คือตำนานของวงการฟุตบอลบราซิล เป็นปีกทีมชาติ ได้แชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เป็นเพื่อนร่วมทีมอย่างเปเล่ คาร์ลอส อัลเบอร์โต เป็นมนุษย์คนแรกที่เป็นนักเตะ และก็โค้ชได้แชมป์ฟุตบอลโลก ซึ่ง สอง คนต่อมาก็จะเป็นฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ของเยอรมนี แล้วก็ดีดิเย่ เดชองของฝรั่งเศสที่เป็นนักฟุตบอลก็ได้แชมป์โลก พอเป็นโค้ชก็ได้แชมป์โลก เรื่องเล่าที่น่าสนใจของซากาโลสมัยเป็นเด็กเป็นหนึ่งในผู้ชมหนึ่งใน สองแสน คนที่มาราคาน่าดูบราซิลแพ้อุรุกวัยในการชิงแชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีวันลืม และเขาจะต้องพาบราซิลเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกให้ได้ในวันหนึ่ง ซึ่งเขาก็ทำสำเร็จปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เป็นผู้ช่วยของคาร์ลอส เปเรล่าก็ได้แชมป์ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อาจจะพาทีมเข้าชิงและแพ้ฝรั่งเศส แต่ปี สองพันสอง เขาเป็นที่ปรึกษาของหลุยส์เฟลิเปสโกลารีก็ได้แชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง เท่ากับว่านี่คือบุคคลประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกของวงการฟุตบอลบราซิลทั้งนักเตะโค้ชและที่ปรึกษาทีมมาริโอ ซากัลโลยิ่งใหญ่มากๆครับ